ชีวิตพัฒนากับกับของสมาคมแพทย์แผนไทยร่วมกันนะฮะเดินทางมาช่วงสุดท้ายแล้วนะครับลำดับต่อไปเป็นพิธีกรนะฮะเป็นพิธีการนะครับกอล์ฟของถ้วยพระราชทานนะครับขอความกรุณานักกอล์ฟนะครับทุกท่านกรุณายืนขึ้นนะฮะกรุณายืนขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์ชัยพรกล่าวสารนะฮะแล้วก็เชิญท่านอาจารย์จำรูญมีขนอมนะครับเลขาธิการนะครับเปิดพระกวยนะครับเชิญครับ
ที่ รอลอศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ทับหนึ่งเก้าแปดเจ็ด สำนักพระราชวัง สวนจิตรลดา กทม วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องพระราชทานถ้วยรางวัล เรียนท่านประธานกรรมการมูลนิธิพัฒนาในพระอุปถัมภ์ อ้างถึงหนังสือมูลนิธิชีวิตพัฒนาในพระอุปถัมภ์ที่มชพ สิบเจ็ดทับสองห้าเก้าสาม ลงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามที่มีหนังสือขอให้นำความกราบบังคมทูลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอพระราชทานถ้วยรางวัลจำนวนหนึ่งถ้วย สำหรับเป็นถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกอล์ฟการกุศลประเภททีม ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สนามกอล์ฟบางไทรคันทรีคลับ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ความแจ้งอยู่แล้วนั้น ได้นำความกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาทแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานและใช้สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้เท่านั้น ทั้งนี้ข้อความที่จะจารึกที่ถ้วยรางวัลพระราชทานพิจารณาแล้วไม่ขัดข้อง พร้อมทั้งห้ามนำเอกสารฉบับนี้ไปเผยแพร่เพื่อประโยชน์อื่นใดทั้งสิ้น จึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอแสดงความนับถือ ท่านคุณหญิงอารยาพิบูลนครินทร์ ราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
นะครับลำดับต่อไปกราบเรียน
รางวัลชนะเลิศประเภททีม ถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้แก่ทีม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เรียนเชิญคุณกานนท์สายทอง คุณสำราญทิวาลัย คุณชัยยาคุ้มฉายา และคุณพีรยศบรรททุสกุล ขึ้นรับรางวัล
นะครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับทีมชนะเลิศถ้วยพระราชทานวันนี้ด้วยนะครับ นะครับท่านแรกเชิญเลยครับ ตัวแทนแล้วก็ กัปตันทีมนะครับรับถ้วยพระราชทานเลยครับ ตบมือดังๆให้อีกสักครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณครับ โอเคนะครับอาจารย์ถือไว้อันนี้
เชิญท่านที่สองเลยครับ
อ่านชื่อเลยครับเพื่อนอ่านชื่อเลย เพื่อนอ่านชื่อเลย
คุณสำราญครับผม
อ่านอ่าน
คุณสำราญที่ว่าอะไรครับแล้วก็คุณชัยยาคุ้มฉายาครับ ครับ คุณสำราญที่ว่าอะไรครับ ลำดับต่อไปคุณชัยยาคุ้มฉายาครับเชิญครับ ลำดับต่อไปคุณปรีรยศ บรรทุสกุล ครับขอเสียงตบมือดังๆให้นักกอล์ฟ
โอเคนะครับ นะครับก็กราบขอบพระคุณครับนักกอล์ฟที่มีเกียรตินักกอล์ฟกรุณานะครับ ททนะครับเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวนี้ครับผมขออนุญาตเชิญท่านอาจารย์คุณยุนถ่ายยืนตรงกลางนิดนึงครับ นะครับอาจารย์ครับยืนตรงกลางครับเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงครับเออ เออนะครับ ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่ถือถ้วยนั้นใบเดียวก็ได้เอาไว้งั้นนะครับไว้งั้นเออ